ขอเชิญฟังคำพยานนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าจะหนุนใจพี่น้องนะครับถ้าพระเจ้าทำการอัศจรรย์ทำการยิ่งใหญ่กับผู้อื่นได้พระเจ้าองค์นี้ของเราซึ่งเป็นพระบิดาของพระเยซูนั้นสามารถทำการอัศจรรย์ให้พี่น้องได้เช่นกันครับพระเจ้าอวยพรครับ The Lord spoke to me to encourage you something. พระเจ้าทรงตรัสกับผมให้ผมหนุนใจพี่น้องบางเรื่องนะครับ Many weeks ago I taught in New Hope International Church the subject called Favor Connections. ผมสอนเมื่อหลายสัปดาห์ที่แล้วเรื่องเกี่ยวกับการที่เราไปเกี่ยวข้องกับใคร แล้ว การโปรดปรานก็ไหลลงมาบนชีวิตของเรา I would like to read from Genesis chapter 6 verses 8 to 9. Why don't you all read together in English and the Thai people read in Thai?
This is the account of Noah and his family. Noah was a righteous man, the only blameless person living on earth at the time, and he walked in close fellowship with God. ต่อไปนี้คือลำดับพงศ์พันธุ์ของโนอาห์ โนอาห์เป็นคนชอบธรรมพร้อมในสมัยของเขา โนอาห์ดำเนินกับพระเจ้า
When you study the Bible carefully, เมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์อย่าง เอาจริงเอาจัง we can find the subject of favor connection. เราจะพบถึงความจริงเรื่องเกี่ยวกับการที่เราไป สัมพันธ์กับใครแล้ว ความโปรดปรานของพระเจ้าก็ไหลลงไป Because Noah was blameless, righteous, and had relationship with God, God saved him from the flood. เพราะโนอาห์นั้นเป็นคนที่ไม่มีที่ตำหนิ มีความชอบธรรมและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้า พระเจ้าก็เลยให้เขาไม่ต้องตายในน้ำท่วมโลก But at the same time, his wife, his three sons, and the three daughter-in-laws also were saved because of the favor connection. เพราะว่าความสัมพันธ์ที่มีกับโนอาห์ภรรยาลูกชาย3คนกับลูกสะใภ้3คนไม่ต้องตายในน้ำท่วมโลก When you study about Jesus, all the 12 disciples associate with Jesus. เมื่อศึกษาพระคัมภีร์พระเยซูนั้นมีการเจิมและพวก สาวก12คนมาสัมพันธ์กับพระเยซู Later on, the disciples were blessed and were anointed as well. พวกสาวกทั้งหมดนั้นก็มีการเจิมและมีพระพรจากพระเจ้า Abraham was blessed. Lot was blessed when Lot followed Abraham. อับราฮัมมีพระพรโลทซึ่งเป็น ลูกของน้องชายก็ได้รับพระพรไปด้วยเมื่อตามเขาไป When King David was a giant killer, his mighty men became giant killer as well. The blessing flow down from the top. เมื่อดาวิดเป็นนักฆ่ายักษ์ พวกคนที่ติดตามเขาพวกทหารแกล้วกล้าของดาวิดก็เป็นนักฆ่ายักษ์ด้วย The Bible talk about the book of Psalm 133, the blessing flow down to the beard of Aaron, down to the cloth of Aaron. พระคัมภีร์พูดในหนังสือสดุดีบทที่133บอกว่าเมื่อมีความสามัคคีกันพระพรและสิ่งดีก็ไหลลงมาบนหนวดของแอรอนและบนร่างกายและที่เสื้อผ้าของแอรอนก็คือ the flow of good thing from heaven go down to the leadership and go down into all the people under the leadership. พระคัมภีร์พูดถึงสิ่งดีพระพรความโปรดปรานของพระเจ้าไหลลงมาจากสวรรค์ลงมาสู่ผู้นำและลงไปถึงคนที่อยู่ภายใต้ This is the reason why I and Pastor Da has taken serious about walking a blameless life and walking in the favor and the blessing of God. นี่เป็นเหตุผลที่ผมกับจันดานั้นตัดสินใจดำเนินชีวิตที่ไม่มีที่ตำหนิดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมและรับพระคุณความโปรดปรานและพระพรจากพระเจ้า We have been a pastor for almost 40 years now, and we have proven our life all these years that God has blessed us so much, blessed us with health, finances, our children are doing well, we have good godly son-in-law, our grandchildren are blessed. เราดำเนินชีวิตเป็นสบมาแล้ว40ปีและเห็นจริงๆพระเจ้าอวยพรการเงินสุขภาพลูกของเราทั้ง3คนแม้แต่ลูกเขยก็เป็นคนดีหลานก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า One of the reason that we live that way is because we are looking after so many people in the world. เหตุผลที่เราดำเนินชีวิตอย่างนั้นก็เพราะว่าเราดูแลคนเป็นพันๆคนในโลกนี้ And we want to pass favor and blessing to them. เราอยากที่จะให้ความโปรดปรานของพระเจ้าและพระพรไหลลงไปสู่คนรอบตัวเรา Definitely I want to pass into my wife and my kids and grandkids. สำหรับผมผมอยากให้ไหลลงไปถึงภรรยาลูกและหลานของผม But in the big picture, we want our members to be blessed. แต่ในภาพรวมใหญ่นั้นเราอยากให้สมาชิกของเราได้รับพระพร And we heard testimony all the time in the church. เราได้รับคำพยานในคริสตจักรอยู่ตลอดเวลาว่าสมาชิกของเราได้รับพระพร One Vietnamese lady who got married many years ago could not have a baby. She moved to our church, joined our church. She got pregnant and now she gonna have a baby. She got blessed. มี ผู้หญิงเวียดนามคนหนึ่งแต่งงานมาหลายปีมีลูกไม่ได้สักทีพอย้ายมาโบสถ์เราก็ตั้งท้องและจะมีลูก One brother in the church, he is a Vietnamese American man. He came, he could not get married, he could not find a girlfriend. มีผู้ชายคนหนึ่งมาอยู่โบสถ์เราเป็นผู้ชายเวียดนามอเมริกัน เขาหาแฟนไม่ได้สักทีหนึ่ง and he did not have a lot of money when he first joined the church. พอมาโบสถ์ก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ After he joined the church, he served God. He seek the kingdom of God first. เข้ามาร่วมในคริสตจักรมาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และรับใช้พระเจ้า Suddenly God blessed him with a new job and now he has so much income into his life. ตอนนี้เขาร่ำรวยขึ้น มีธุรกิจเงินทองไหลมาเทมา And suddenly he found a good woman who loved God. She is also a Vietnamese lady, but she has a good spirit. Pastor Dan, I like her so much. เขาไปพบผู้หญิงคนเวียดนามอีกคนหนึ่งซึ่งวิญญาณดีมากเลยแล้วมารับเชื่อ แล้วตอนนี้ก็รับใช้พระเจ้าในโบสถ์เรา And we can see this. This is our example. นี่เป็นตัวอย่างสองตัวอย่างนะครับ We see that the favor of God flow into people who say, Pastor Lao, I am your member. I am serving the Lord with you. เราเห็นจริงๆนะคนเยอะแยะในโลกนี้ที่มีพระพรไหลลงไปบนชีวิตของเขาเพราะเขาบอกว่าฉันขอเป็นลูกแกะของอาจารย์ และฉันขอรับใช้พระเจ้าร่วมกับอาจารย์ One member in the River of Blessing Church also experienced the favor connection. มีสมาชิกคนหนึ่งในโบสถ์ของเราที่นี่ที่คริสตจักรแม่น้ำแห่งพระพรได้รับพระพรเพราะว่ามีการสื่อสารติดต่อและรับใช้ร่วมกับผู้นำก็คืออาจารย์ที่นี่และอาจารย์หมอและอาจารย์ดา And she really pull up her sleeve and serve and really commit to the local church. เขาพับแขนเสื้อรับใช้เอาจริงเอาจัง และตัดสินใจผูกพันตัวในคริสตจักร I would like you to listen to her testimony. อยากให้พี่น้องได้ฟังคำพยานของเธอนะครับ So I would like to invite คุณยุ้ย come up to share what God bless her. อยากให้คุณยุ้ยขึ้นมาเป็นพยานว่าพระเจ้าอวยพรอย่างไรนะครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
Good morning, everybody.
ชื่อยุ้ยนะคะจากThe River of Blessing ค่ะ LA ค่ะ
ดิฉันชื่อคุณยุ้ยเป็นสมาชิกที่คริสตจักรแม่น้ำแห่งพระพรที่ลอสแองเจลิส
เชื่อพระเจ้ามา 4 ปีค่ะ
I have accepted Christ and became a Christian for 4 years.
เริ่มต้นก็คือที่โบสถ์ Pastor Sam และ Pastor สังค่ะ
I accepted Christ at the River of Blessing Church, led by Pastor Sam and Pastor Sang.
เกิดมาใช่ไหมคะ ครอบครัวไม่สมบูรณ์ค่ะ
I Was growing up with an imperfect family.
ชีวิตติดลบค่ะ
And my life was in a negative.
ก็เลยตั้งใจที่จะเปลี่ยนชีวิตแล้วมาอยู่ที่อเมริกา
So because of my negative background, I decided to move to the US and started a new life.
ก็มีพี่น้องที่คริสตจักรแม่น้ำค่ะนำมาเชื่อพระเจ้าค่ะ
And one of the members at the River of Blessing Church led me to the church, and I accepted Jesus Christ.
ตั้งแต่เริ่มต้นนะคะก็คือว่า ฟังเทศของอาจารย์หมออาจารย์เสมอแล้วก็ อาจารย์แซมอาจารย์ซังก็สอนเสมอค่ะว่า ให้เรา รับใช้ พระเจ้าค่ะ
So after I got saved, I started to listen to the sermon of New Hope International Church and also listen to the teaching of my pastor, Pastor Sam and Pastor Sang. And I was told all the time that I should give my life to God and serve the Lord.
ปีแรก 2-3 ปีแรกก็คือทำยากค่ะเพราะว่า คำสอนของอาจารย์สอนนะคือ1เป็นคริสเตียน คุณต้องรับใช้พระเจ้าคุณต้องถวาย10ลด เชื่อฟังพระคำ
In the first year of my Christian life, I admitted that it was so difficult to obey the Bible because the Bible says you need to commit to God, serve God, give tithe to your local church, and serve the Lord.
ก็ชีวิตก็เป็นเหมือนทุกคนค่ะทำงาน6วัน มีวันหยุดแค่1วัน
So I was doing the same thing like other people, as other people in society. I worked 6 days a week and just went to church only on Sunday.
พยายามที่จะเก็บเงินให้ได้มากที่สุด เ
I try to save money as much as I can
พื่อที่จะช่วยเหลือครอบครัว
in order to be able to be the blessing to my family in Thailand.
แต่ว่าในพระคัมภีร์บอกว่าให้แสวงหาแผ่นดินพระเจ้าก่อนและพระเจ้าจะเติมเต็มให้กับ เราค่ะ
But the Bible says that seek the kingdom of God and His righteousness first, and God will provide all of our needs.
หนูอธิษฐานกับพระเจ้าว่าหนูจะทำอย่างไรว่าถ้าหนูทำงาน6วันแล้วมีวันหยุดแค่1วันเพื่อที่จะไปโบสถ์แล้วไม่มีเวลารับใช้พระเจ้า
And I start to talk to God, how could I do this? I work 6 days a week and I go to church only on Sunday. I don't have time to serve the Lord.
ก็พื้นฐานเป็นคนที่ มีความรู้ทางด้านบัญชีอะค่ะ
My background, I study accountant.
หนูก็เลย start business ค่ะ
So I started a business.
ก็คือ ร้านนวดแอนด์สปาค่ะ
I started a massage and spa business.
เพื่อที่ก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าอยากมีเวลาที่จะรับใช้พระเจ้ามากขึ้น
I pray to God that I wanted to have more time to serve the Lord.
ปีแรกที่ take over มาก็เจอโควิดค่ะ
After I bought that business, the first year, COVID hit the world.
The business ก็ close ไป one year ค่ะ
The whole business was closed down for 1 year due to the pandemic.
แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าค่ะ เราไม่ท้อค่ะ
But by the grace of God, I was not discouraged.
ก็รับใช้พระเจ้าต่อไปอย่างสัตย์ซื่อค่ะ
I continued to serve God faithfully.
แล้วก็ถวาย10ลดค่ะ
And I also gave tithe to the Lord, or 10% of my income to the Lord faithfully as well.
แล้วพระเจ้าก็ช่วยกู้ร้านให้กลับคืนมาค่ะ
And eventually God restored the business of the massage and spa business back to me.
พระเจ้าอวยพรมากเพราะว่าเราตัดสินใจที่จะรับใช้พระเจ้า เรามีหัวใจที่เราอยากจะรับใช้พระเจ้า แล้วก็ช่วยเหลือผู้นำค่ะ
God blessed me so much, my business, because I make a decision to support, lift up the arm of my pastor, and also serve in the ministry.
ไม่ว่า Pastor Sam Pastor ซังอยากจะให้ช่วยอะไร ถ้าเราไม่ปฏิเสธ ไม่อยากปฏิเสธ ก็คือว่าเราก็จะทำให้ได้ที่ดีที่สุดค่ะ
Whatever my pastor asked me to do, I will not say no. I just did it with all my heart. I did it in an excellent way for the kingdom of God.
แล้วก็เพราะว่าร้านของหนูใช่ไหมคะ เวลาทำบัญชีเนี่ยก็แต่ละเดือนเนี่ยคือเราไม่รู้ว่ายอดขายของร้านเราเท่าไหร่
So when I do the accounting part of my business, I don't know what's going to happen next month financially.
หนูให้10ลดกับพระเจ้าไปก่อนค่ะ ให้มากกว่าที่ร้านที่เราจะเราไม่รู้ว่าร้านเราจะขายไปได้เท่าไหร่ แต่ว่าหนูอธิษฐานพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าลูกไม่รู้หรอกว่าเดือนนี้ลูกจะยอดขายลูกจะเท่าไหร่ แต่ว่าลูกจะถวายไปก่อน แล้วลูกถวายมากกว่า10ลดค่ะ
I pray to God, I don't know my income next month, but I'm going to give tithe with the amount that I thought I'm going to get, even more than 10% what I thought I would get out of my business next month.
แล้วพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อค่ะ
And our God is a faithful God.
พระเจ้าให้เพิ่มทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนค่ะ
And the income of my business increased every month.
แล้วช่วงแรกๆก็คือเราก็ทำงานไปด้วยคือแล้วก็ดูแล business ไปด้วยเราก็ไม่มีเวลาใช่ไหมคะ
At the beginning of my business, I have to do the massage to do myself and take care of the detail of the business myself. So I did not have much time to serve God.
อธิษฐานกับพระเจ้าอีกค่ะ
I pray to God again.
ต้องการ manager ค่ะ
I need a manager
เพราะว่าอยากรับใช้พระเจ้าเต็ม เวลา
so that I have more time to serve God fully.
พระเจ้าส่ง manager มาค่ะ
God sent a manager to my business.
แล้วแต่ว่ารายได้เราก็ยังเท่าเดิม
But the income of the business still the same.
ก็ด้วยความเชื่อบอกว่าพระเจ้าลูกจะจ้าง manager
By faith, I say to God, I'm going to hire this manager.
ลูกเชื่อว่าพระเจ้าจะเพิ่มยอดขายให้ลูกเพื่อที่จะเอาเงินนั้นนะมาจ้าง manager
I pray by faith that you're going to increase my income so that I have money to hire the manager.
เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าให้เรา blessing ให้ business ของเราเป็นที่ blessing กับคนอื่นๆค่ะ
I believe in the word of God that God wants to bless me so I can be the blessing to other people.
และตอนนี้ก็คือว่าร้านพระเจ้าอวยพรมากยอดขายเพิ่มขึ้นหลังจากที่ได้รับได้ hire manager แล้วได้รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาค่ะ
And God blessed me so much. The income of the business increased so much that I can hire the manager and I have full time to serve God full time. I don't have to manage the business anymore.
ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์หมอแล้วก็อาจารย์ดาแล้วก็อาจารย์แซมแล้วก็อาจารย์สั่งที่เป็นพ่อแม่ฝ่ายวิญญาณค่ะ
I would like to say thank you to Pastor Lao, Pastor Da, Pastor Sam, Pastor Sang to be my spiritual parents.
ถ้าไม่มีตัวอย่างที่ดีทางอาจารย์ทั้งสี่ท่านชีวิตหนูคงไม่มาอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ
If I did not have the good example from my pastor, my life would not have been here today like this.
แล้วหนูก็ได้เคยมีครั้งหนึ่งอาจารย์ดาเข้ามาสอนที่ห้องมันมีพระคำหนึ่งที่บอกว่าเราจะรับใช้พระเจ้าและรับใช้เงินทองด้วยกันไม่ได้
At one time, Pastor Da came into the line meeting and she said that, Pastor Da said that you cannot serve God and money at the same time.
แต่ว่าหนูเข้าใจแล้วว่าวันนี้ทำไมพระคำนี้ถึงเป็นจริงในชีวิตค่ะ
And now I understand that this scripture is real to me, that I serve God and money come anyway.
ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะคะว่าทุกคนมาหาพระเจ้าด้วยความหิวกระหายแล้วอยากมีชีวิตใหม่อยากเริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่นะคะให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนแล้วพระเจ้าก็จะเติมเต็มสิ่งที่เหลือให้กับเราให้เรารับใช้พระเจ้าให้เราช่วยเหลือผู้นำให้เรายกแขนผู้นำแล้วก็สร้างคริสตจักรค่ะ
I would like to encourage all of you to give your life to Jesus, seek the kingdom of God first, serve the Lord, lift up the arms of your leaders, honor them, serve them, and build the church of Jesus Christ together.
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
Thank you, Lord. Amen.
ดีใจมากที่พี่น้องฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าตรัสกับพี่น้องหลายสิ่งหลายอย่างและหนุนใจพี่น้องถ้าพี่น้องยังไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้ายังไม่ได้เป็นคริสเตียนอยากเชิญพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้าง่ายมากครับเชื่อว่า พี่น้องตัวฉันเป็นคนบาปฉันสมควรได้รับการยกโทษจากพระเจ้าเพราะฉันกลับใจจากความบาปและพระเจ้าส่งพระบุตรของพระองค์คือพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตดีไหมครับและกลับใจจากความบาปอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่า พระองค์รักลูกมาก ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้แก่ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู พระบุตรของพระเจ้า จอมเจ้านาย และพระผู้ช่วยให้รอด เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ ไปจนถึงวันสุดท้าย ขอพระองค์ดูแลลูก สอนลูกนำทางลูก จัดสรรหาให้ลูกด้วย ใช้ชีวิตของลูก อย่างเกิดผล ในนามพระเยซูเอเมน โอ้ดีใจมากครับสรรเสริญพระเจ้าพระเยซูสัญญาเราในพระคัมภีร์หนังสือยอห์นบทที่10ข้อ10บอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียเราได้มาเพื่อเขาทั้งหลายจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์ขอพระเจ้าเมตตาประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้กับพี่น้องและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายนะครับเชิญมาฟังคำสอนหลายๆเรื่องนะครับเช่นเรื่องข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพี่น้องจะได้เติบโตฝ่ายวิญญาณนะครับพระเจ้าอวยพรครับ